ฮ่านี่นี่ นี่สินะ ร้านเบเกอรี่เปิดใหม่ โอ้ยน่ารักมากๆเลย อ้าวแนนซี่ เฮ้ยสวัสดีเกี้ยมอีไม่ได้เจอกันนานเลยนะ มันเอาอะไรดีจ๊ะ เอองั้นเป็นกาแฟหนึ่งแก้วแล้วกันจ้าอุ๊ย sorry เฮ้ยก็หัดเอาวังบ้าง เอากาแฟ ขอวิปปิ้งครีมด้วยนะจ๊ะวานิลา โอเคเขย่าก่อนจิกจิก อืมกลิ่นหอมลองชิมดูก่อนสิ อืมได้อยู่นะงั้นขอจิบกาแฟหน่อยละกัน อืมกาแฟร้านเธอเนี่ยอร่อยมากเลยนะ ฉันไปดูที่อื่นละ โอ้อะไรเนี่ย รับขนมปังอะไรดีครับ เชิญเลยนะครับ หยิบถุงก่อนเลยนะครับ เอาถุงเลยละกัน อืม ถุงใสมาก เออ ขนมปังไปกินที่บ้านก็รูปแมวแล้วกันจะใส่ได้ไหมไม่ได้แฮะ หรือว่า มันเป็นแค่ถุงพลาสติกนั้นหรอ อ๋อ ต้องเปิดถุงก่อน แล้วมันจะใส่ได้เยอะเท่าไหนนะ โอ้ ครัวซองเนี่ยฉันชอบมากๆเลยนะ แล้วก็เอาขนมปังธรรมดาไปกินด้วย อุ๊ย ขนมปังรูปแมว เอาเท่านี้แล้วกัน ต่อไปก็ไปซื้อนมก่อน นมแมว อันนี้อร่อยมาก เห็นว่ามันราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะให้ฟรีหรือเปล่า เอ๊ะแต่ก็เห็นมีโปรโมชั่นนี่ งั้นลองชิมเลยดีกว่า โอเคกลับบ้านแล้ว โอ้วันนี้ทานฟรี วันนี้ทานฟรีจ้า เอาแก้วไปไหม โอ้ขอบคุณมากเลยนะ จ้า แล้วก็เดี๋ยวฉันจะให้ เอ่อ ถุงกาแฟไปฟรีหนึ่งถุงนะจ๊ะ เฮ้ย ขอบคุณมากนะแนนซี่ ยินดีจ้า นี่ฉันให้นี้ฟรีไปเลย โห ขอบคุณมากแนนซี่ บ๊ายบาย เจอกันนะ มาบ่อยๆนะ กิมอี จ้า บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องอีกนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บุยบุย